อ๋อ อ๋อ นี่มันอะไรเนี่ย turn ที่ 1ชินโดโครโน
ตั้งใจคิดด้วยล่ะกำหนดส่งคือก่อนเลิกเรียน
โอ้โห น่าเบื่อจังอ่ะโอ้ ทำไม่ได้อ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะงง โอ้ยแย่จังเลยอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวสิ
ถ้างั้นคนแพ้ก็ต้องเป็นฝ่ายเลี้ยงเครปตกลงนะ
เอาจริงเหรอแต่ฉันชอบไอติมมากกว่านะ ว้ายเดี๋ยวสิ
อ๋ออ๋อ ไอ้ ฮะ ไอ้นี่มัน
โทษทีนะนายน่ะ ช่วยคืนการ์ดพวกนั้นมาหน่อยได้ไหม
นั่นน่ะเป็นการ์ดของพวกเราน่ะ
ไม่ใช่นะ
แบบนี้เองสินะ
ชิโดโครโน
เดินมาแล้ว เหย เงย อ๋อ
เอ้ย
เอานี่
เอ๊ะ อ๋อ
อ๋อ
มีปัญหาอะไรหรือไง
ไม่มี เอ้ย
เกือบไปแล้วนั่นชิโนโครโนที่อยู่ม.2 ห้องบีเลยนะ
ฉันรู้จักไงขนาดพวกม.ปลายยังต้องยอมหมอนั่นเลยอ่ะ
จริงเหรอเนี่ยน่ากลัวชะมัดเลยไม่อยากจะเฉียดเจ้าหมอนั่นเลย
ใครยังไม่ส่งก็ช่วยเร่งมือหน่อยนะ
โอ้ยังทำไม่ได้อ่ะ ทำไงดีอ่ะ แย่จังเลย
ไป
แล้วไปเถอะ
ทางนี้ส่งมาเลย
รู้แล้ว
ฮะ โครโน อ๋อ ไอ้นี่มันอะไร
โอ้โหสุดยอดเลยเก่งมากเลยอ่ะ
ดูดิ
โอ้โหสุดๆเลยอ่ะใช่ยอด
Extreme Battle Victor ฉันขอร้ายอย่างยิ่งใหญ่
โอ้โหสุดๆเก่งสุด
ฮะ อ๋อฮะ
โอ้
ไร ไม่ยอมให้จบแบบนี้หรอกนะ
เฮ้ยสุดยอดนะขนาดเจอกับ clan leader ยังสู้ได้สูสีขนาดนี้เลยอะ คุณคามุยเนี่ยสุดยอดจริงๆด้วย
เฮ้ย เฮ้ย โย่ เฮ้ย มันจะจบ ตรงนี้นะ
ไม่มีทางซะละ
โอ้ใช่สุดยอดมากเลยชอบ
คามุยนี่สุดยอดมากเลย
ประทับใจมากเลย
ฝีมือดีจริงๆคามุยคุง
แหมคุณมาบารุก็พูดเกินไป
นี่น่ะเหรอ แวนการ์ด
โย
ฮะ
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนี่ เพิ่งมาครั้งแรกเหรอ
อ๋อ ครับ อ๋อ เป็นพนักงานที่นี่เหรอ
เออ พาร์ทไทม์น่ะ Gear Chronicle นี่มันอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยสักใบอ่ะ มี clan แบบนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
เออผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกใบเป็นการ์ดแวนการ์ดที่ถูกขึ้นทะเบียนแล้ว
อ๋อ
นายไปได้มาจากไหนเนี่ย
คือว่า เรื่องนั้นผมเองก็ไม่ค่อยจะ
มาสู้กันหน่อยสิ
เอ๋
แวนการ์ดไฟไงล่ะ
อ๋อ คือว่า
clan ลึกลับที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ยโอ้ยมีไฟขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ ผมน่ะไม่เคยเล่นแวนการ์ดมาก่อนนะ
ฮะ แล้วทำไมมือใหม่อย่างนายถึงได้มี deck หายากแบบนี้ได้ล่ะ
ก็บอกว่า ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันไง
เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า
อ่ะฮะ
อันนี้ deck นายอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ก็ผมน่ะ ยังไม่ได้บอกว่าจะเล่นด้วยเลย
แค่ครั้งเดียวนะ แค่ครั้งเดียวก็พอแล้วนะ นะ เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีเล่นให้เอง
คุณคามุยจะสู้อีกแล้วล่ะ
เห็นว่าเป็น clan ใหม่ด้วยอะ
เฮ้ย จะบ้าตาย เข้าใจแล้วล่ะ
งั้นก็
โอ้โห มันแน่งานเนี้ย
เอา deck นี้ก่อนแล้วกัน ฮึบจ้ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย
อ่ะ
แวนการ์ด สิ่งที่อยู่ในการ์ดพวกนี้ก็คือเหล่า unit มากมาย ที่มีความสามารถหลากหลาย และอาศัยอยู่บนดาวดวงที่มีชื่อว่าเคร ขอยืม deck นายเดี๋ยวดิ
ฮะ
<laughs> ส่วนอันเนี้ยเราค่อยมาลุ้นกันทีหลังนะ เอาละ จากนี้ไปพวกเราจะไปที่ดาวเคร เพื่อทำการต่อสู้กัน
Stand up แวนการ์ด
อ๋อ
ที่ดาวเคร มันก็มีอยู่หลายอาณาจักร หลายพื้นที่แล้วก็หลายอาคาร ถ้าเป็นนายจะเลือกอันไหน
อ๋อ ซากวิหาร
จะเอาอันนี้เหรอ
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นซากวิหารของดาร์กโซน ที่เป็นทวีปหนึ่งของดาวเครนะ อ่ะ ลองจินตนาการดูสิ
อ๋อ จินตนาการเหรอ
ใช่แล้วสำหรับแวนการ์ดจินตนาการก็คือทุกสิ่ง ทั้งพลังของ unit ลำดับของการต่อสู้ สภาพจิตใจของอีกฝ่าย คนที่จินตนาการมันออกก็จะได้รับชัยชนะไป ประเทศที่รวมมนต์ดำและวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกันเป็นหนึ่งดาร์กโซน แต่รู้สึกว่าวิหารเนี่ยจะเป็นอารยธรรมอื่นที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มันเต็มไปด้วยภาพวาดและรูปปั้นของเทพเจ้าที่ไม่มีใครรู้จัก เป็นโลกที่ถูกลืมเลือนไปกับกาลเวลา
อ๋อ ฮะ ดาวเคราะห์ เครเหรอ
ใช่แล้ว
ฮะ
ตอนนี้พวกเราเพิ่งจะลงมาถึงดาวเคร ในสภาพกายทิพย์ที่ไม่มีพลังอะไร
อ๋อ
เพราะงั้นแล้ว พวกเราก็เลยต้องเรียก unit ที่จะมอบพลังให้กับพวกเรา ออกมาไง แวนการ์ดหมายถึงผู้ที่คอยชี้นำทาง
ผู้ที่คอยชี้นำทาง
เพราะนายยังไม่เคยเล่น ฉันจะขอเริ่มก่อนก็แล้วกันนะ อ้าว จินตนาการสิ ตัวฉันที่อยู่บนดาวเคร จะ ride เป็นเจ้านี่ เรามาเริ่มกันเลยเถอะ Stand up Vanguard
สุดยอด
นี่คือร่างของฉันหลังจากที่ได้รับพลัง เพื่อต่อสู้บนดาวเคร อ้าวนายก็ลองจินตนาการดูบ้างสิ
ฮะ
คิดว่าจะเคลื่อนย้ายยังไง คิดว่าจะต่อสู้แบบไหน จินตนาการเหล่านั้นจะเป็นตัววัดความแข็งแกร่ง
ความแข็งแกร่ง ของผมเหรอ
ใช่แล้ว นายจะยืนอยู่บนดาวเครในฐานะแวนการ์ด ตัวนายเองนั่นแหละ
ถ้าเจ้านี่ จะเคลื่อนไหวตามใจนึก ถ้ามันจะกลายเป็นร่างของเรา ใช่แล้ว มันจะต้อง Stand up Vanguard
โอ้ นี่คือ unit ของเกียร์โครนิเคิลเหรอเนี่ย
นี่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่าอะ
ก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ
นั่นมัน clan อะไรล่ะเนี่ย
เท่านี้ก็เตรียมการเรียบร้อย อ้าว จะลุยละ Extreme Battler Kendo ฉันจะขอ ride อย่างยิ่งใหญ่ Call พวกเราไม่ได้สู้ตามลำพังหรอกนะ เมื่อยืมพลังของพวกพ้องมา ก็จะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม หอ ล้อเล่นนะ ฝ่ายที่เริ่มก่อนยังโจมตีไม่ได้ turn ของฉันจบแค่นี้แล้วนะ อ่ะ ต่อไปก็ถึงตานายแล้ว ทุกๆ turn ที่ผ่านไป แวนการ์ดจะวิวัฒนาการได้ ลองนึกถึงภาพของตัวเองที่ ride แล้วแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมสิ
Ride เมเซอร์เกียร์ดราก้อน ลองนึกภาพการโจมตี อ๋อ เอา
น่าแรกๆก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่า damage ก็คือ damage อยู่ดี เอาละ เรื่องสนุกมันอยู่ต่อจากนี้
ไหน
Extreme Battler Ken Beam ฉันขอ ride อย่างยิ่งใหญ่ Call Final Range จะลุยแล้วนะ
อ้า
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
ไงเงิบไงเงิบ
โอ้ยเกือบเลย
เฮ้ย
อ้าวชิออน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
อ๋อ นั่นใครอะ
เด็กใหม่จากที่ไหนก็ไม่รู้อะ แถมใช้แคลนที่ไม่มีใครรู้จักด้วยอะ
ฮิจบเธอแล้วล่ะ
ดรอ อ๋อ ไร โครโนเจ็ตดราก้อน ลุยแล้วนะ ย่า
ฝีมือไม่เลวเหมือนกันนี่นะ งั้นถ้าแบบนี้ล่ะเป็นไง ข้อ
ย่า หน่อย แบบนี้ต้องแพ้แน่
สำหรับมือใหม่ก็ถือว่าทำได้ดีนะ สู้ได้เท่านี้ก็เกินพอแล้วล่ะ
ไม่เอาด้วยหรอก
ฮะ
เพราะเพิ่งเล่นครั้งแรกนี่แหละ ผมถึงต้องชนะ
ก็ลองดูสิ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าฉันน่ะแกร่ง intercept
เฮ้ย
ป้องกัน
หน่อย ป้องกัน
บอกแล้วไง ว่าฉันน่ะแกร่งมากนะ
อย่างลงนะรอ ถ้าใช้ใบนี้เราจะชนะได้ไหม คงไม่ จะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไป มันต้องมีอะไรบ้างสินะ สิ่งที่ตัวเรา ทำได้ในตอนนี้
เสียงของเจ้าส่งมาถึงข้าแล้ว
อ๋อ
ข้าถือกำเนิดขึ้นจากวิญญาณของเจ้าเป็นอนาคตบทใหม่ จงนำทางตัวเองข้ามห้วงมิติและกาลเวลา ไปสู่อนาคตที่ปรารถนาเถอะ Stride Generation
ฮะ
รู้ตัวแล้วเหรอ
ฮะ
นั่นก็คือ Generation เป็นอนาคตอีกบทของนายที่ก้าวข้ามกาลเวลาและอวกาศมาไงล่ะ
เป็นอนาคต อีกบทหนึ่ง ของเราเหรอ
เมื่อประกาศปลดปล่อย Generation Zone นายจะใช้การ์ดนั่นได้ เอามาเลย มา คนที่คุมเกมใน turn นี้ได้ จะกลายเป็นผู้ชนะ
Generation Zone Release อะฮะ จงปรากฏขึ้นณบัดนี้ โลกที่ฉันปรารถนาอย่างแท้จริง Stride Generation จบกันแค่นี้แหละ
สุด
ทางทำไม
มันมาก ผมเป็นไงบ้างโอ้โห สุดยอด
เฮ้ยแพ้เด็กใหม่จนได้ไม่อยากจะเชื่อเลย
แขนยอดมากเลย
ชนะ
มันมากๆเลยไปเกมเนี้ย
ชนะแล้ว
เด็กใหม่จริงเหรอ
นี่นาย
ฮะ
เป็นแมตช์ที่ยอดไปเลย ฉันชื่อคาซึรากิคามุย แล้วนายล่ะ
อ๋อ ชินโดโครโน
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
นายนี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะ
ขอฉันดูการ์ดนายหน่อยสิ
ไปเอาของแบบนี้มาจากไหนเนี่ย
เออ
เกียร์โครนิเคิล โครโน
จินตนาการ อนาคตของเรา ความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด อยากจะพิสูจน์มัน เร็วๆ